สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับวันนี้ เราก็อยู่กับ เจ้าตัว D20 บอร์ดคาราโอเกะนะครับตัวนี้จะประกอบเป็น ชุดตู้ลำโพงสำเร็จรูปนะครับก็วันนี้ประกอบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ตัวนี้จะ test รอส่งลูกค้านะครับ นี่ครับเป็นบอร์ด คาราโอเกะ D10 ใช่ไหม กับคาราโอเกะได้นะครับปรับเบสกลางแหลมได้นะครับ กับตู้ลำโพง10นิ้วนะครับดอกกลาง6นิ้ว2ดอกแล้วก็ tweeter แหลม4นิ้วนะครับ2ดอกนะครับตัวนี้เป็นระบบใช้ไฟบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลอง test ระบบเสียงก่อนส่งนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังเสียงกันเลย ระยะตั้ง กล้องอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับ ฮัลโหลทดสอบครับอันนี้ก็ ระยะตั้งกล้องอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับเดี๋ยวทำการทดสอบระบบเสียงนะครับผมก็เป็นแนวหลากหลายเพลงนะครับลูกทุ่งแดนแล้วก็เพื่อชีวิตนะครับเดี๋ยวลอง test กันเลยครับผม อันนี้เป็นระบบไมโครโฟนนะครับ Echo ในตัวนะครับก็ระยะ บันทึกเสียงอยู่ที่5เมตรนะครับ
ส่งงานเพลงได้ช้าอีก2ผลงานเพลงนะครับ เดี๋ยวตัดเข้าสู่ช่วงจับแจกรางวัลในช่วงต่อไปนะครับ
บ่มีรถบ่มีบ้านบ่มีงานดีๆคือเพิ่น บ่เคยถือ ความฝันเอิ้นไปกินข้าวนำสา วัน ทำไมเว้า เอามาอ้างเพื่อหาทางยามปล่อยมือ กัน อายหัวบอกว่าความคิดนั้น ใจน้องบ่เคยมี หักคือหักสู้ช่วยกัน บ่เคยอยากสักนาที พอสิเว้าแนวนี้คือบ่ทางจ้า เป็นสิว ฟ้าแดด
ระบบรวนไปแล้ว
คือโทษความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้จายาผาแดง ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสินสอดตอนอ่อนเพียให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเขาหาเขาแพงเบิ่งแย่งกันฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านยอดเงินยอดงานและวันเวลา ให้ฮักเขาห่างป่า โชคชะตา พัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาขวัญจนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเป็นใจ เมื่อบุญบั้งไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา ว่าไม่ลงคือน้องหานใหญ่อีกทักษาผาแดงนางไอสิหากันไป บ่วายสายแดง คือขอคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจุดบั้งไฟแล้วฝากคำไปบอกพญาแทนว่าผาแดงยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของอาย มือบุญบังไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลงคือน้องหางใหญ่ดีจักซาดฟ้าแดงนางไอสิหากันไปบ่วายสายแน่ คือโคตรคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นะ
ถ้าคุณจะฟังเพลงทั้งทีแล้ว
เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่
เชื่อใจได้ ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอน ว่าพี่ไม่เคยลอกบังน้อง ให้ต้องมี น้ำตา ก็มีแต่น้องนั่นแหละ ไม่เคยไว้ใจ พี่เลย แต่พี่ก็รักจังเลย สักวันน้องเห็น ว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน เป็นคำว่านจากใจของคนที่รักงั้นงอนจะไม่โทษโทษโทษจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย จะรักและแค่แม่ชมยงว่าใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย จะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลและเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน
เดี๋ยวจะพาไปฟังหน้าบ้านประมาณ 10 เมตรนะครับ อะไรอยู่นอกรั้ว ลำโพงอยู่โน่น
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดี ยวเท่านี้สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอนเป็นกำลังจากใจของคนที่รักต้องวอนจะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอ
ระยะประมาณ 20 เมตรได้ตอนนี้นะครับ 15 เมตร 20 เมตร
จะรักและแค่แม่ชมยงว่าใจดี
ลำโพงอยู่ข้างในบ้านนะครับ
เชื่อได้เลย
อันนี้เสียงจาก
จะไม่ทำให้เธอ
หน้าบ้านโดยตรง
ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลและเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแล
นะครับ เดี๋ยวพามาดู
ไปจนแก่ชรา
ใหม่เจเวอรี่ไทยรสต้มยำมันกุ้งหม้อไฟถึงเครื่องจัดจ้านใช่
ชรา
อันนี้อยู่นอกบ้านนะครับ นอกรั้วเลย
จะรักและคือแม่ชมยงไว้ใจดีมันสมเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอ
ก็ประมาณนี้ครับ